เรื่องท้าวสักกะถวายบิณฑบาต สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวันกลันทกะนิวาปสถาน ใกล้พระนครราชคฤห์ ก็สมัยนั้นแล ท่านพระมหากัสสปะนั่งเข้าสมาธิอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ โดยบัลลังก์เดียวที่ถ้ำปิปผลิคูหา สิ้นเจ็ดวัน ครั้นพอล่วงเจ็ดวันนั้นไป ท่านพระมหากัสสปะก็ออกจากสมาธินั้น เมื่อท่านพระมหากัสสปะออกจากสมาธินั้นแล้ว ได้มีความคิดว่า
ถ้ากระไรเราพึงเข้าไปบิณฑบาตยังพระนครราชคฤห์เถิด
ก็สมัยนั้นแล เทวดาประมาณห้าร้อยถึงความขวนขวายเพื่อจะให้ท่านพระมหากัสสปะได้บิณฑบาต ครั้งนั้นเป็นเวลาเช้า ท่านพระมหากัสสปะห้ามเทวดาประมาณห้าร้อยเหล่านั้น แล้วนุ่งผ้าอันตรวาสก ถือบาตรและจีวร เข้าไปบิณฑบาตยังพระนครราชคฤห์ สมัยนั้น ท้าวสักกะจอมเทพมีความประสงค์จะถวายบิณฑบาตแก่ท่านพระมหากัสสปะ ได้เคยส่งเทวดามีประมาณห้าร้อย ซึ่งเป็นปริจากิก ผู้มีเท้าดังนกพิราบ ไปด้วยพระดำรัสว่า
พระผู้เป็นเจ้ามหากัสสปะเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงราชคฤห์ พวกเธอจงไปถวายทานแด่พระเถระ
เทวดาเหล่านั้นจึงเข้าไปหาแล้วยืน ประสงค์จะถวายอาหารทิพย์ ถูกพระเถระห้ามจึงกลับไปยังเทวโลกตามเดิม บัดนี้คิดถึงการห้ามครั้งก่อน จึงคิดว่า
พระเถระจะรับในกาลบางคราว
เทวดาเหล่านั้นมีความประสงค์จะถวายทานแก่พระเถระผู้ออกจากสมาบัติ จึงไม่กราบทูลให้ท้าวสักกะทรงทราบ มากันเอง น้อมโภชนะอันเป็นทิพย์เข้าไปถวาย ถูกพระเถระห้ามไว้โดยในก่อนเหมือนกัน จึงกลับไปเทวโลก ถูกท้าวสักกะถามว่า
พวกเธอไปไหนมา
พวกเทวดาจึงกราบทูลความนั้น ท้าวสักกะถามต่อว่า
พวกเธอถวายบิณฑบาตแก่พระเถระแล้วหรือ
พวกเทวดาจึงทูลว่า
ท่านไม่ปรารถนาจะรับ
ท่านพูดว่าอย่างไร
ข้าแต่เทวะ ท่านพูดว่า จะสงเคราะห์คนเข็ญใจ
พวกเธอไปโดยอาการอย่างไร
ไปด้วยอาการนี้แหละ พระเจ้าค่ะ
ผู้เช่นพวกเธอจักถวายบิณฑบาตแด่พระเถระได้อย่างไร
ท้าวสักกะมีพระประสงค์จะถวายด้วยพระองค์เอง จึงแปลงเป็นช่างหูกแก่ชรา ฟันหัก ผมหงอก หลังค่อม ทำแม้นางสุชาดาผู้เป็นอสุรธิดา ให้เป็นหญิงแก่เช่นนั้นเหมือนกัน แล้วนิรมิตถนนแห่งคนช่างหูกสายหนึ่ง ท้าวสักกะแสร้งทำเหมือนทอผ้าอยู่ นางสุชาดาแสร้งทำเหมือนกรอด้ายอยู่ พระเถระครองผ้า แล้วถือบาตรและจีวร เดินมุ่งหน้าไปยังพระนครด้วยหมายว่า จักสงเคราะห์คนเข็ญใจ ดำเนินไปตามถนนช่างหูก ที่ท้าวสักกะนิรมิตไว้นอกพระนคร ตรวจดูอยู่ได้เห็นศาลาเก่าพังพเยิบพยาบ และสามีภรรยาทั้งสองผู้มีรูปร่างดังกล่าวแล้ว กำลังทอผ้าอยู่ในศาลานั้น ครั้นเห็นแล้วจึงคิดว่า
สองผัวเมียนี้แม้ในเวลาแก่ ก็ยังทำการงานอยู่ ในเมืองนี้เห็นจะไม่มีคนที่เข็ญใจกว่าสองผัวเมียนี้ เราจะรับสิ่งที่สองผัวเมียนี้ให้ แม้มาดว่าผักดอง สงเคราะห์สองผัวเมียนี้
ท่านจึงเดินมุ่งหน้าไปยังเรือนของสองผัวเมียนั้น ท้าวสักกะเห็นพระเถระกำลังเดินมา จึงตรัสกับนางสุชาดาว่า
แน่เธอ พระคุณเจ้าของเรากำลังมาที่นี้ เจ้าจงนั่งนิ่งทำเป็นเหมือนไม่เห็นท่าน เราจะลวงชั่วขณะแล้วจึงถวายบิณฑบาต
พระเถระได้ไปยืนอยู่ที่ประตูเรือน ฝ่ายสองผัวเมียนั้นทำเป็นไม่เห็น ทำแต่งานของตนอย่างเดียว รอเวลาหน่อยหนึ่ง ลำดับนั้น ท้าวสักกะตรัสว่า
ดูเหมือนพระเถระรูปหนึ่งยืนอยู่ที่ประตูบ้าน เธอจงใคร่ครวญดูสิ
นางทูลว่า
โปรดไปใคร่ครวญดูเถอะนาย
ท้าวสักกะออกจากเรือน ไหว้พระเถระด้วยเบญจางคประดิษฐ์ เอามือทั้งสองยันเข่า ทอดถอนอยู่ ลุกขึ้นถามว่า
พระผู้เป็นเจ้า เป็นพระเถระรูปไหนเนาะ
จึงถอยไปหน่อยหนึ่ง แล้วตรัสว่า
ในตาของเรามืดมัว
จึงป้องพระหัตถ์ที่หน้าผากแล้วเงยขึ้นดู แล้วตรัสว่า
โอ้ตายจริง พระมหากัสสปะเถระผู้เป็นเจ้าของเรา มายังประตูกระท่อมของเรานานแล้ว ในเรือนมีอะไรบ้างหรือ
นางสุชาดาทำเป็นกุลีกุจอหน่อยหนึ่ง แล้วให้คำตอบว่า
มีจ้ะนาย
ท่านผู้เจริญ ท่านไม่คิดว่าเศร้าหมองหรือประณีต โปรดสงเคราะห์โยมเถิด
ดังนี้แล้วจึงรับบาตร พระเถระเมื่อจะให้บาตรคิดว่า
เราควรสงเคราะห์คนเข็ญใจแก่ชราเหล่านี้แหละ
ท้าวสักกะนั้นเข้าไปข้างใน คดข้าวสุกในหม้อออกจากหม้อ ใส่เต็มบาตร แล้ววางไว้ในมือพระเถระ บิณฑบาตนั้นในเวลาวางไว้ในมือของพระเถระ ตลบไปด้วยกลิ่นทิพย์ของตน ทั่วกรุงราชคฤห์ ลำดับนั้น พระเถระคิดว่า
บุรุษนี้มีศักดิ์น้อย แต่บิณฑบาตของเขาประณีตยิ่งนัก เสมือนโภชนะของท้าวสักกะเทวราช นั่นใครหนอ
ลำดับนั้น พระเถระทราบว่าท่านเป็นท้าวสักกะ จึงกล่าวว่า
ดูกระท้าวโกสี ข้อที่พระองค์แย่งสมบัติของคนเข็ญใจ จัดว่าทำกรรมหนักแล้ว วันนี้คนเข็ญใจบางคน ถวายทานแก่อาตมาแล้ว พึงได้ตำแหน่งเสนาบดี หรือตำแหน่งเศรษฐี
ใครที่เข็นใจกว่าข้าพเจ้ามีอยู่หรือพระคุณเจ้า
พระองค์เสวยสิริราชสมบัติในเทวโลก จะเป็นคนเข็ญใจได้อย่างไร
ข้อนั้นชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะพระคุณเจ้า ก็ข้าพเจ้าได้กระทำกรรมอันงามไว้ ในเมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติขึ้น แต่เมื่อพุทธุปบาทกาลเป็นไปอยู่ เทวบุตรสามองค์นี้คือจุลรสเทวบุตร มหารสเทวบุตร อเนกวันเทวบุตร กระทำบุญกรรมแล้วเกิดในที่ใกล้กับข้าพเจ้า มีเดชมากกว่าข้าพเจ้า เมื่อเทวบุตรเหล่านั้นคิดจะเล่นงานนักขัตฤกษ์จึงพานางบำเรอลงสู่ระหว่างถนน ข้าพเจ้าจึงหนีเข้าเรือน เพราะเดชจากสรีระของเทพบุตรเหล่านั้นกลบร่างของข้าพเจ้า เดชจากร่างของข้าพเจ้าหาได้กลบร่างของเทพบุตรเหล่านั้นไม่ ใครจะเป็นผู้เข็นใจกว่าข้าพเจ้าล่ะพระคุณเจ้า
แม้เมื่อเป็นอย่างนั้น ตั้งแต่นี้ไป พระองค์อย่าลวงอย่างนี้ และถวายทานแก่อาตมา
เมื่อข้าพเจ้าลวงถวายทานแก่ท่าน ข้าพเจ้าจะมีกุศลหรือไม่มี
มี อาวุโส
เมื่อเป็นเช่นนี้ ขึ้นชื่อว่าการทำกุศลเป็นหน้าที่ของข้าพเจ้าเถิด พระคุณเจ้า
ดังนี้แล้วจึงนมัสการพระเถระ พานางสุชาดาทำประทักษิณพระเถระ แล้วเหาะไป เปล่งอุทานขึ้นสามครั้งว่า
น่าอัศจรรย์ ทานที่เราตั้งไว้ดีแล้วในพระกัสสปะเป็นทานอย่างยิ่ง น่าอัศจรรย์ ทานที่เราตั้งไว้ดีแล้วในพระกัสสปะเป็นทานอย่างยิ่ง น่าอัศจรรย์ ทานที่เราตั้งไว้ดีแล้วในพระกัสสปะเป็นทานอย่างยิ่ง
ท้าวสักกะจอมเทพ เกิดพระหฤทัยน่าอัศจรรย์ว่า
เพราะเหตุที่เรากระทำความยำเกรงด้วยมือของตนโดยเคารพ แด่พระผู้เป็นเจ้ามหากัสสปะเถระผู้ออกจากนิโรธสมาบัติ แล้วทำสัมมาทิฏฐิไม่ให้เปลี่ยนแปลง ไม่ให้กระทบกระทั่งผู้อื่นโดยการ จึงถวายทานด้วยโภชนะเป็นทิพย์เช่นนี้ เพราะเราเป็นผู้ประกอบด้วยสมบัติสามประการ คือเขตสมบัติ ไทยสมบัติ และจิตสมบัติ จึงบำเพ็ญทานอันสมบูรณ์ด้วยองค์ทั้งปวงหนอ
ในคราวนั้นเมื่อจะหลั่งออกซึ่งปีติและโสมนัสที่อยู่ภายในพระหฤทัยของพระองค์ จึงกล่าวว่า
ทานน่าอัศจรรย์ ทานนั้นเป็นทานสูงสุด
เมื่อท้าวสักกะทรงเปล่งอุทานอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารนั่นเอง ทรงสดับเสียงด้วยทิพยโสต แล้วตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า
ดูกระภิกษุทั้งหลาย เธอเห็นไหม ท้าวสักกะจอมเทพทรงเปล่งอุทานแล้วเหาะไป
ภิกษุเหล่านั้นทูลถามว่า
ก็ท้าวสักกะนั้นทรงกระทำอะไร พระพุทธเจ้าข้า
ท้าวเธอลวงถวายทานแด่กัสสปะ บุตรของเรา เพราะเหตุนั้นแหล ท้าวเธอพอพระทัยจึงทรงเปล่งอุทาน
ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคทราบเนื้อความนี้แล้ว ได้ทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า
เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมรักใคร่ต่อภิกษุผู้ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร ผู้เลี้ยงตนมิใช่เลี้ยงคนอื่น ผู้คงที่สงบแล้ว มีสติทุกเมื่อ
เรื่อง ท้าวสักกะถวายบิณฑบาต จบ